สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับเรามา เรียนรู้ในเรื่องของการ สร้างสรรค์ผลงานทางทัศนศิลป์แบบสองมิติและสามมิตินะครับ การสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์แบบสองมิติและสามมิตินะครับ ผลงานแบบสองมิติจะเป็นผลงานที่สร้างขึ้นบนพื้นผิวระนาบ มีเฉพาะความกว้างและความยาวเช่น การวาดภาพเขียน ภาพพิมพ์เป็นต้นนะครับส่วนผลงานสามมิติ ผลงานแบบนี้จะเป็นภาพที่มีทั้งความกว้างความยาวและก็ความลึก เช่น งานประติมากรรม งานสถาปัตยกรรมเป็นต้นนะครับ ในที่นี้จะนำองค์ประกอบต่างๆทางทัศนธาตุมาออกแบบเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ออกแบบมาเป็นผลงานทางทัศนศิลป์แบบสองมิติและสามมิตินะครับ เพราะฉะนั้น การสร้างสรรค์ผลงานในแต่รูปและรูปแบบนะครับนักเรียนจะต้องคำนึงถึงทัศนธาตุนะครับ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจเรื่องทัศนธาตุนักเรียนย้อนกลับไปดูในเรื่องของ ทัศนธาตุนะครับ ก็จดแล้วก็จำให้ได้นะครับว่าทัศนธาตุ มีอะไรบ้างนะครับ อ่า เรามาดูตัวอย่างนะครับผลงาน ในรูปแบบสองมิติและสามมิตินะครับ ซึ่ง ในผลงานชิ้นชิ้นนี้ จะมีทั้งสองมิติและสามมิติผสมกัน อยู่ใน ผลงานชิ้นเดียวกันนะครับเพื่อถ่ายทอดความประทับใจนะครับของการละเล่นอันนี้เป็นการละเล่นของ เด็กในชนบทนะครับ เรามาดูขั้นตอนการ ประดิษฐ์นะครับหรือขั้นตอนการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ชิ้นนี้นะครับเริ่มจากการออกแบบ ประติมากรรมและจิตรกรรมที่จะต้องทำทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน โดยให้สอดคล้องกับหลักการออกแบบนะครับ อันนี้ก็ ใช้การ ออกแบบภาพขึ้นมาก่อนนะครับเป็นภาพสองมิติแล้วก็ สามมิตินะครับ ที่กำลังร่างรูปนะครับร่างรูปร่างลงไปก่อน นะครับก็ใช้ทัศนธาตุเหมือนกันนะครับอันนี้ ขั้นตอนที่สองก็คือจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ มีอะไรบ้างก็ ดูด้านบนเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผลงานที่เรา คิดที่จะสร้างสรรค์นะครับว่าเราจะออกแบบยังไงให้ผลงานเราออกมาเป็นยังไงวัสดุที่ใช้เราจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือ การมาสร้างสรรค์ รูปสามมิตินะครับอันนี้ ในผลงานชิ้นนี้นะครับกก็จะนำลวดนะครับอลูมิเนียมมาดัดแปลงเป็นโครงหุ่นก่อน ต่อจากนั้นก็นำ ดินนะครับ มาพอกโครงหุ่น ค่อยๆตัด ครับตัดทอนเพิ่มเติมส่วนต่างๆให้มีความเหมาะสมนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับตกแต่งขูดเคล้าให้รูปร่างตามที่ต้องการเลยนะครับ ทำเป็นหุ่นเรา มีแบบยังไงเราคิดออกแบบยังไงนะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็คือ สร้าง ผลงานที่เป็นสามมิตินะครับใช้ดินน้ำมันนะครับติดลงบนแผ่นกระดานนะครับโดยพอกให้หนา พอเพื่อที่จะ สะดวกในการติดตั้งหุ่นที่เราปั้นเนี่ยลงไปได้นะครับ นำหุ่นพร้อมอุปกรณ์การละเล่นมาติดตรวจสอบความมั่นคงในการติด จัดวางตำแหน่งโดยพิจารณาความเป็นเอกภาพ ความเป็นเอกภาพนะครับ นักเรียน จำศัพท์ให้ดีนะครับความเป็นเอกภาพ ยังไง ทำยังไงมันถึงเป็นเอกภาพนั่นก็คือ จัดวางความ balance ให้เหมาะสมนะครับให้มันพอดีไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งนะครับ มีเอกภาพแล้วก็มีความสมดุลด้วยนะครับ ขั้นตอนที่สี่ จากภาพร่างที่เราร่างไว้นะครับในส่วนของงานจิตรกรรมเราก็วาดลงบนกระดาษแล้วก็ติดตั้ง ลงไปในแผ่นรองเขียนครับ ระบายสีนะครับโดยคำนึงถึง ระยะ นะครับนี่ก็เป็นระยะนะครับความเข้มของสีนั่นเองนะครับระยะ อันไหนที่มี อยู่ใกล้ อาจจะมีความเข้มมากอยู่ไกลก็จางออกไปนะครับนี่ก็คือ ทำให้มันมีความสมจริงนะครับ อันนี้ก็คือผลงานสองมิตินะครับสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไป ก็ผลงานแต่ละส่วนมาประกอบเข้ากันนะครับ ก็จะเป็นผลงานที่มีทั้งรูปแบบสองมิติและสามมิติอยู่ในผลงานชิ้นเดียวกันนะครับ อ่า ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับโดยใช้ดินน้ำมันและสีต่างๆมาเติม เสริมเติมแต่งเข้าไปนะครับในส่วนต่างๆที่มัน ยังดูขาดหายไปนะครับ ที่มาดูแนวทางในการวิเคราะห์ผลงาน ประเภทนี้กันนะครับการวิเคราะห์การใช้ทัศนธาตุและหลักการออกแบบ ผลงานชิ้นนี้นำองค์ประกอบทางทัศนธาตุมาใช้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ที่เห็นเด่นชัดที่สุดก็คือเรื่องเส้นรูปร่างรูปทรงสีพื้นที่ว่างพื้นผิวและเนื่องจากผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานผสมทั้งจิตรกรรมและประติมากรรม องค์ประกอบของทัศนธาตุก็ยังมีความหลากหลายในตัวของตัวมันเองนะครับด้วยการออกแบบ ลักษณะของงานมีทั้งความเป็นสองมิติและสามมิติอยู่ในชิ้นงานนะครับเป็นผสมผสานกันอย่างลงตัวทั้งในด้านเนื้อหาท่าทางของหุ่นนะครับดูแล้วมีชีวิตชีวานะครับการเขียนภาพรวมทั้งการเลือกใช้วัสดุที่มีเอกภาพความกลมกลืนนะครับมีความเหมาะสมมีความมีสมดุลนะครับ มองดูแล้วมัน ไปด้วยกันได้นะครับไม่หนักด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็มีความสวยงาม นะ เรามาวิเคราะห์ในรูปแบบของเนื้อหาบ้าง นะครับ เนื้อหาและคุณค่าในงานทัศนศิลป์ชิ้นนี้ นำเสนอผลงานทั้งสองแบบนะครับคือสองมิติและสามมิติ นะครับเป็นงานประติมากรรมรูปแบบที่มีลักษณะเหมือนสภาพจริงตามธรรมชาติ เนื้อหาการถ่ายทอดประสบการณ์เกี่ยวกับการละเล่นของเด็กชายท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติท่าทางของเด็กแสดงออกถึงความสนุกสนานนะครับ คุณค่าของผลงานเกิดจากการนำ ผลงานที่มีมิติต่างกันผสมผสานกัน มีการจัดวางที่เสริมกันอย่างลงตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นหุ่น การวาดภาพสองมิติ ทั้งสองต่างเสริมบรรยากาศทำให้ ดูแล้วสบายตา ช่วยสร้างบรรยากาศและอารมณ์เมื่อชมผลงานนะครับ โอเคนะครับทีนี้นักเรียนก็ กลับไปทบทวนนะครับ ในการสร้างผลงานประเภทนี้ ครับทั้งสองมิติและสามมิติอยู่ในชิ้นงานเดียวกัน นะครับขอให้นักเรียนสนุกกับการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์แบบสองมิติและสามมิตินะครับ